พี่พี่คนที่เขาใช้ขาเทียมมาเนี่ย
ครับ
เราอยากให้เขาเลื่อนใช้ตรงอุ้งเท้าปั่นขาข้างดีเขาใช้ส้นปั่นอ่ะทำให้เมื่อยแล้วรถไม่ไป
อ๋อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะคุยกับเขาเออ
เออ เนี่ยมันต้องทำให้เมื่อยนะใช้ใช้ตรงส้นเห็นไหม
เออเออเออ
เออ เออ มามามาตรงส้นเลยอ่ะ
เออเออ
เอาขาข้างเดียวแบบ อุ้งเท้าปั่นในเต็มที่เลยเมื่อกี้บอกเขาว่าถ้าเขาฝึกใส่กิฟเมื่อไหร่นะ เขาจะเจอความสุขมันนั้นนะเพราะขาข้างดีมันจะควงไง
อืม
จะควงช่วยข้างเสียไง
ต้องฝึกนะ
เออเนี่ยสบายมากเลยที่ก็คุยเขาว่า
ต้องฝึก เออ
คนแก่ขาเทียมครึ่งท่อนบนอ่ะปั่นไปเวียดนามอ่ะ
เหรอ
อ่าปั่นไอ้
แบบ
เสือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาลิงก์มาให้
อืมอืม
ทำไมเขาดู แล้วปั่นไปเวียดนามแล้วขาหักอ่ะ
เหรอ
ไอ้ขาไอ้ตรงเหล็กมันออกแตกอ่ะ
โอ้
แล้วต้องไปซ่อมไปอะไรกันอ่ะ อีกคนนึงเป็นพวกรูมาติกรูมาตอยอ่ะ
โอ้
โอ้ยแบบแต่ละคน ว่า
เออ
เป็นอย่างเขาเนี่ยแบบคือให้กำลังใจว่าเป็นแค่เขาเนี่ยจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ
ผมไม่ค่อยรู้อะพี่เพราะว่าผมปล่อยให้เขาตามสบายไงแต่ผมเห็นว่าเออเขาปั่นกับผมได้ก็ปล่อยเขา
เออ แต่ไม่ เออแต่เราถ้าเขาเลื่อนหน่อยมันมันจะดีกับเขาเลยอ่ะ
เออ
ไม่ค่อยคุ้นยังไม่กล้าบอก
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาลูกเราคุมเราไม่มีอะไรครับ
เออ
บอกได้เลยพี่เล็กบอกได้เลย แนะนำได้เลย โอ้ เออ
ดูเราขาช้าไปนะน่ะ <laughs> สำหรับเขา
เออ
ช้าไปโอ้โห เราขาเป็นร้อย
เขาบอกแล้วทำนี้ไม่ต้องทำอ่ะ เขาบอกโอ้เนี่ยถ้าไม่ทำก็ไม่มีปัญหานะบอกเอออย่างนั้นก็ไม่ต้องทำระวังอย่างเงี้ย
แล้วโทรลงแต่ทำอ่ะ
ทำเกรดไปเอาไปโคมาปรับเอง แหม
ขายมันโตยัง ถามว่าผมนี้นะ เอาพันสวนอะไรไม่รู้เจ๊ดัง
ทำอะไรไม่
หลายพัน
เข้ามาเลย
ว่า
เฮ้ยเที่ยวหน้ามา ไม่ เพราะเราต้องกินร้านไหนที่คนน้อยๆ
ไม่รู้ว่าเราเป็นใครอยู่แล้ว
เราเป็นหน่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ผมว่าไม่ใช่แล้วเฮียผมว่า ผมว่าผมว่ามันไม่ใช่ตามที่เฮียพูดอะ
เฮ้ยมึงจะดัก
มันต้องมีอย่างซ่อนเร้นแน่นอนเลย
เฮ้ยจะดักคอดิเดี๋ยวกูหนีนะ แม่มึงชอบดักคอดิ
เอ้ยรู้ทันหน่อยทำงอน
งอนเลย ไม่ได้บอกงงว่ะ เขาไม่เก่งอ่ะ ว้าไปสวยอ่ะ เออ ไปไม่กลัว อ่าซ้ายซ้าย
นี่จะตามมานั่ง เอา ความไก่จะออกว่าความไก่จะพันไก่ไปโน่นแล้ว
เฮ้ยยังยังไม่ดีด
ไม่ใช่สงกรานต์นี่
เนี่ยชาติลากขึ้นไปแน่นอน
ไปก่อนเดี๋ยวมากันใหญ่
ชาติลากไปแล้วสามสิบ
เออจริงเนี่ยเขาอยู่หน้าดีกว่า
เอาพวกชาติละ
เออ
เขาอยู่หน้าเรา
จะลองคุยกันยังเนี่ยไปทางไหนเนี่ย ยิ้มหน่อยหน่อยยิ้มหน่อย
ฮะ
อ่ายิ้มหน่อยจะผ่าว่าถ่าย จะผ่าว่าถ่ายอยู่ยิ้มหน่อยแหม
อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โยโฮ